มันค่อนข้างที่จะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่เนาะก็เหมือนกับกับเราเวลาที่เราเรียนจบในสายนี้แต่เราไปทำงานในของสายอื่นเนี่ยมันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ถนัดในในตรงนั้นอันนี้ประเด็นของรัฐมนตรีนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าก็ยังจับตามองอยู่ว่า จะทำงานในส่วนของตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ
ยังมีบางกระทรวงที่ผมมองว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมในส่วนตัวที่ผมมองก็คือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการหรือว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเป็น นิสิตนักศึกษานะครับผมก็อยากให้คนที่เข้ามาดูแลการศึกษาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถทางด้านการศึกษาโดยที่สามารถที่จะนำการศึกษาหรือว่าองค์ความรู้ที่เขาได้เรียนรู้มาเนี่ยมาพัฒนาการศึกษาไทยเนี่ยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
แม่ไม่โอเคค่ะแม่ไม่โอเคแม่ไม่ชอบเลยเพราะว่าอย่าง อย่างที่แม่เห็นเห็นเนาะอย่างท่านสุทินคลังแสงเนี้ยไปอยู่กระทรวงกลาโหมอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหม อย่างอย่างภาคเราเนี้ยภาคอีสานมันเป็นพวกเกษตรกรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะธรรมนัสมันถูกต้องไหม
ถือว่าโอเคเลยแต่แต่ก็อาจจะยัง มีบางกระทรวงที่ยังแปลกๆภูมิใจไทยที่ส่วนมากเขาโฟกัสไปในด้านของการคมนาคมแต่เขาได้ในส่วนของ มหาดไทยแล้วก็ ในเรื่องของการศึกษาการศึกษาธิการและอุดมศึกษาอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ย
ครม.ชุดนี้ไม่ค่อยค่อนข้างที่จะไม่โอเคสำหรับในความรู้สึกผมเนาะก็เหมือนการจัดตำแหน่งครม.ไม่ตรงกับความสามารถของของที่ใช้ก็เหมือนเอาคนที่มีความรู้เรื่องของการทำนาเอาไปหว่านแหไปทำไร่ไถทำสวนอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคครับเพราะว่าแต่ละคนที่ได้รับตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้มีความสามารถที่ตรงกับสายสายงานด้านนั้นๆก็เลยเกิดความกังวลว่าอนาคตเนี่ยจะสามารถดูแลกระทรวงกระทรวงนั้นได้หรือเปล่า
ยังมีความคาดหวังในในเรื่องของด้านทางเศรษฐกิจนะครับผมแต่ถ้าอยากให้เร็วที่สุดเลยอยากให้แก้ปัญหาในตรงที่เป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟหรือว่าคมนาคมต่างๆที่เป็นสวัสดิการที่ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพรรคเพื่อไทยควรที่จะเร่งแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของต่างชาติหรือว่าการทำตามนโยบายที่ได้แถลงไว้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทที่จะให้พี่น้องประชาชนใช้ภายในหกเดือนรวมถึง ราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ
เรื่องปากท้องเรื่องอาชีพค่ะเป็นของคู่กันค่ะ เรื่องปากท้องมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคือจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอย่างที่เราอยู่ในสถานการศึกษาเงี้ยทุกอย่างเด็กเขาก็ต้อง ใช้จ่ายผู้ปกครองเขาก็ต้องมีถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมคะมันก็เป็นเหมือนลูกโซ่อะ
เงินหกร้อยบาทต่อวันที่ที่เขาบอกหาเสียงไว้ เงินปอตรีที่ สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้รู้สึกเหมือนวุฒิวุฒิวุฒิปอปอตรีของวิศวะก็ขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน แต่ได้แค่ในกรุงเทพหรือว่าโซนโซนที่เป็นภาคอุตสาหกรรมเท่านั้น
เรื่องที่อยากให้แก้ไขมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ เยียวยาปากท้องของพี่น้องประชาชนครับเพราะว่ามัน เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ควรจะแก้ไขตอนนี้นะครับแล้วก็ที่รองลงมาที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือ การแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอื่นๆอีกต่อไปด้วยกันนั่นเองครับ
นั่นคือเสียงสะท้อนของภาคประชาชนนะคะ คราวนี้ความเคลื่อนไหวในทางการเมืองการแถลงนโยบายของครม.เศรษฐาหนึ่งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้ค่ะ และมีการคาดการณ์กันว่าจะประชุมครม.นัดพิเศษคือ หก กันยายนนี้ เพื่อจะหารือแถลงการนโยบายของรัฐบาลร่วมกันแต่ว่าเที่ยงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวจากคุณเศรษฐาทวีสินนะคะที่นัดทั้ง สิบหก รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยกินข้าวเที่ยงกันเพื่อหารือนโยบายในการทำงานต่อไปด้วยนะคะก่อนที่จะไปฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทยเอ๊ะจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ทีมข่าวของเราก็พยายามประมวลรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าแล้วนโยบายของพรรคเพื่อไทยล่ะมีความเหมือนมีความต่างกับพรรคร่วมรัฐบาลหรือรัฐบาลผสมในช่วงเวลานี้มากน้อยแค่ไหนเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจให้เราจับตาดูการทำงานของนโยบายหลังจากนี้ด้วยไปดูกันเลยนะคะว่าถ้าดูนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลคุณเศรษฐากับ สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างสีเขียวตรงนี้คือสิ่งที่เพื่อไทยจะทำทั้งหมดนะคะนี่คือสีเขียวที่ดูว่ามีพรรคไหนเหมือนบ้างเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อไทยเพิ่มค่าแรงเพื่อไทยสร้างงานลดราคาพลังงานลดค่าโดยสารพักหนี้เกษตรกรเพิ่มราคาพืชผลกัญชาการแพทย์ปราบคอร์รัปชันมีอะไรบ้างที่เพื่อไทยทำนี่คือสีเขียวที่ติ๊กไว้นะคะก็มีเรื่องเงินดิจิทัลการเพิ่มค่าแรงการสร้างงานพลังงานลดค่าโดยสารพักหนี้แล้วก็เรื่องการปราบคอร์รัปชันทีนี้เรามาดูว่ามีพรรคไหนที่มีนโยบายคล้ายกันก็คือพลังประชารัฐค่ะชาติพัฒนากล้า นะคะที่ทำสองเรื่องนะคะชาติพัฒนากล้าก็คือลดพลังงานเหมือนกันปราบคอร์รัปชันเหมือนกันส่วนพลังประชารัฐเน้นเรื่องนโยบายเกี่ยวกับการลดราคาพลังงานเช่นเดียวกัน ส่วนสีเหลืองที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาอันนี้คือมีความคล้ายๆกับเพื่อไทยอยู่บ้าง เงินดิจิตอลที่มีความคล้ายคือพลังประชารัฐกับเพื่อไทยมีความคล้ายกันอยู่ค่ะ พอไปดูการเพิ่มค่าแรงนะคะก็มีภูมิใจไทยประชาชาติแล้วก็มีพรรคท้องที่ไทยที่พูดถึงเรื่องนี้คลับคล้ายคลับคลาว่าจะคล้ายๆกันการสร้างงานก็มีชาติพัฒนากล้าภูมิใจไทยแล้วก็ชาติไทยพัฒนานะคะส่วนลดราคาพลังงานก็มีตั้งแต่ประชาชาติ เพื่อไทยรวมพลังนะคะแล้วก็ รวมพลังสร้างชาติ ส่วนเรื่องของพรรคหนี้เกษตรกรก็มีสัก ห้าพรรคที่มีความคิดแนวคิดคล้ายๆกันและปราบคอร์รัปชันก็มีสองพรรคที่มีแนวคิดคล้ายกัน ส่วนที่ดูเหมือนจะไม่ได้ เหมือนกับเพื่อไทยเลยเนี่ยนะคะก็คือสีแดงภูมิใจไทยนี่ไม่เหมือนเลยคุณผู้ชมอย่างเช่นเรื่องกัญชาทางการแพทย์นี่ชัดเจนเพื่อไทยเนี่ยไม่มีนะคะ แต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีชัดเจนนะคะส่วนชาติไทยพัฒนาเขาเน้นเรื่องการเพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตรนะแต่ว่าเพื่อไทยไม่มีแต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของการพักหนี้เกษตรกร ส่วนอีกพรรคหนึ่งที่พูดเรื่องพืชเพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตรเหมือนกันก็คือพรรคเพื่อไทยรวมพลังแต่ว่าเรื่องนี้ เพื่อไทยไม่มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะทางคณะกรรมการบริหารของเพื่อไทยก็ยืนยันแล้วล่ะค่ะว่ากรอบนโยบายต่างๆก็ต้องเป็นไปตามแนวทางของแกนนำเพื่อไทยที่วางเอาไว้ด้วย คราวนี้นะคะโจทย์ใหญ่ก็คือว่าแล้วเรื่องที่เป็นเรือธงของเพื่อไทยเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เราก็เลยลองรวบรวมกันมานะคะว่านโยบายที่จะแถลงต่อจากนี้เนี่ยในกรอบนโยบายของครม.เศรษฐาหนึ่งก็คือ หนึ่งกระตุ้นสามเร่งและสามสร้างค่ะคุณผู้ชมมีอะไรกันบ้างลองไปดูกันเลยนะคะกระตุ้นแน่นอนเรื่องแรกคือ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทที่เราพยายามจะอธิบายให้ฟังถึงคอนเซ็ปต์ว่ามันคืออะไร เพื่อไทยต้องการทำอะไรนะคะแล้วคำถามใหญ่คือจะทำได้ไหมสำหรับการฟื้นเศรษฐกิจในช่วงต้นถัดมาคือสามสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ดูเหมือนก็จะต้องเป็นการพัฒนานโยบายในระดับระยะที่มันยาวมากขึ้นส่วนสามเร่งด่วนที่น่าจะต้องทำทันทีเนี่ย ที่ถูกจับตาคือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนไหวในทางการเมืองเหมือนกันเพื่อไทยจะตัดสินใจแก้รัฐธรรมนูญเร่งด่วนแค่ไหนหลายฝ่ายก็จับตานะคะ ถัดมาคือการแก้หนี้ให้กับประชาชนและการแก้ไขราคาพลังงานนี่แหละค่ะคือสามเร่งด่วนที่หลายฝ่ายก็จับตาว่าเพื่อไทยจะทำได้สำเร็จในระยะสั้นหรือไม่ การจับตานโยบายเร่งด่วนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นแล้วนะคะ สามกระตุ้นการเร่งด่วนหลายๆอย่างเรื่องหนึ่งคือหนี้สินค่ะคุณผู้ชมปัญหาใหญ่ของประเทศเราเลยคือหนี้สินและปากท้องของชาวบ้าน ตอนนี้คนไทยมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะสะท้อนผ่านตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่คงค้าง สิบหก ล้านล้านบาทหรือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนี้เป็นตัวเลขจากธนาคารแห่งประเทศไทย ในขณะเดียวกันศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของหอการค้าไทยก็พบด้วยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้คนไทยมีหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยละ ห้าแสน บาทต่อครัวเรือน ห้าแสนห้าหมื่น กว่าบาทต่อครัวเรือนจำนวนไม่น้อยนะคะและเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ากำลังซื้อของคนไทยเองก็อ่อนแอมากเหมือนกันการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้ครม.เศรษฐาหนึ่งจึงมีความท้าทายทั้งระดับเล็กและระดับภาพใหญ่ของประเทศด้วยนะคะ คราวนี้ลองมาดูนโยบายเร่งด่วน หนึ่งร้อย วันแรกที่เราบอก การเร่งแก้ไขหนี้ประชาชนเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องของการแก้ไขราคาพลังงานก็เป็นเรื่องเร่งด่วนรวมถึง หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลก็คาดการณ์กันว่าน่าจะได้รับกันเร็วๆนี้เนี่ยนะคะเป็นความท้าทายของเพื่อไทยว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่และไปถึงคนทุกกลุ่มได้มากน้อยแค่ไหนจะยังทำได้ดีเหมือนในสมัยไทยรักไทยไหม เรื่องนี้ศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาอาจารย์วิเคราะห์ว่า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่นโยบายแรกของเพื่อไทยที่ถูกตั้งคำถามมากมายขนาดนี้คือก่อนหน้านี้ถามว่านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคก็ถูกตั้งคำถามมากเหมือนกันในช่วงแรกๆค่ะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นหลักประกันสุขภาพของคนไทยช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยได้แต่ในเมื่อสังคมไทยมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะนโยบายของเพื่อไทยรอบนี้จะสามารถตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนจะสามารถเปลี่ยนคำคอรหานโยบายประชานิยมเป็นนโยบายแบบยั่งยืนได้ไหมลองฟังเรื่องนี้นะคะจากอาจารย์สิริพันธ์อาจารย์อธิบายให้ฟังตั้งแต่นโยบายไทยรักไทยจนถึงนโยบายเพื่อไทยค่ะ
คือจุดแข็งที่สุดของเพื่อไทยในอดีตนะคะต้องไล่ไปตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเนี่ยก็คือการ เสนอนโยบายที่ใหม่นะคะใหม่ในขณะนั้นก็คือตอนการเลือกตั้งปี สี่สี่ สี่แปด ซึ่งไม่มีพรรคอื่นเสนอแล้วที่สำคัญเนี่ยนโยบายที่คนใช้คำว่าประชานิยมเนี่ยมันมีความไม่ใช่แค่เพราะประชาชนนิยมเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นนโยบายที่ทำให้โครงสร้าง ของสังคมเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปด้วยโดยตัวนโยบายนะคะอย่างเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเขาสามารถเข้าถึง การบริการสาธารณสุขซึ่งมันเปลี่ยนวิธีคิดของคนการเปลี่ยนวิธีคิดนี่แหละมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างแบบธรรมชาตินะคะนี่เป็นความสำเร็จของเพื่อไทยซึ่ง แน่นอนว่ามันยังส่งผลต่อคะแนนนิยมของเพื่อไทยในปัจจุบันแต่พอมาการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ความท้าทายของเพื่อไทยตอนนี้ก็คือว่านโยบาย ที่จะเปลี่ยนโครงสร้างวิธีคิดของคนว่าเอ้ยเราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มันยังมีมีแรงส่งเหมือนอย่างนโยบายในอดีตหรือเปล่านะคะอย่างคือเราคงต้องรอดูค่ะว่าพอ การแจก ดิจิทัล Wallet หมื่นบาทแล้วเนี่ย มันสามารถทำให้เกิดการกระจายเม็ดเงินที่คนสามารถเอาไปลงทุนเล็กๆน้อยๆเป็นสารตั้งต้นของการทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความยากจนได้จริงไหม แบบแผนของการใช้เงินของคน มันจะถูกเปลี่ยนไปไหมหลังจากใช้นโยบายนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่นะคะ แต่ก็ต้องก็ต้องพูดด้วยเหมือนกันว่าตอนที่ไทยรักไทยจะทำ สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะคะหรือกองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยเยอะนะคะ ถ้าเราเชื่อมั่นในกติกาตามรัฐธรรมนูญ เขาได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเราก็คงต้องลองให้เขาทำแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ถูกใจ เราก็ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อาจารย์เน้นย้ำและมองว่าเป็นจุดอ่อนของการเมืองเพื่อไทยก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเดินหน้าต่อหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าต้องไม่ลืมค่ะว่าแฟนคลับเพื่อไทยเนี่ยมีหลายกลุ่มจริงๆหนึ่งในนั้นคือขาที่คาดหวังเรื่องของความเป็นธรรมกติกาของประชาธิปไตยการแสวงหาความร่วมมือที่มันเกิดขึ้นกับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลจึงมีความสำคัญเพื่อทำให้การแก้ปัญหาเร่งด่วนทั้งเรื่องของรัฐธรรมนูญและการแก้ปัญหาปากท้องเดินคู่ขนานกันไปได้ค่ะอย่างที่บอกแฟนคลับเพื่อไทยมีทั้งกลุ่มที่ต้องการเห็นการฟื้นเศรษฐกิจที่พัฒนาไปอย่างดีขึ้นและไม่ลืมกลุ่มรากหญ้าด้วยในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ต้องการเห็นพรรคเพื่อไทยส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างจริงจังการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยเหมือนกันค่ะแต่บรรยากาศภายในรัฐสภานั้นจะสามารถทำให้เรื่องเหล่านี้แก้ไขปัญหาได้และเป็นผลประโยชน์กับประชาชนจริงๆต้องอาศัยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านที่ทำงานร่วมกันได้ค่ะอาจารย์เน้นย้ำแบบนี้นะคะว่าถ้าหากนโยบายของรัฐบาลดีฝ่ายค้านก็ควรจะสนับสนุนควบคู่กันไปกับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นแต่ในขณะเดียวกันถ้ากฎหมายของฝ่ายค้านดีรัฐบาลเองก็ควรที่จะยกมือสนับสนุนเพื่อทั้งหมดนี้จะได้เป็นประโยชน์ของประชาชนจริงๆและนี่คือสิ่งที่เราพยายามรวบรวมและทำให้เห็นว่านโยบายที่หลากหลายของเพื่อไทยและพรรคร่วมจะเดินหน้าไปได้อย่างไรคุณผู้ชมคงต้องติดตามกันต่อละค่ะ